คันนี้นะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ G Extremo นะคะ คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ เป็นรุ่น Minor Change แล้วนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะ คันนี้นะคะ ติดจอ Android มาให้เรียบร้อยแล้ว ติดจอ Android มาแบบนี้นะคะ รถหรูในราคา Eco Car นะคะ คันนี้นะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ G Extremo นะคะ คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ เป็นรุ่น Minor Change แล้วนะคะ ใครกำลังหารถหรูราคา Eco Car แบบนี้นะคะ คันนี้นะคะต้องบอกเลยว่ารถสวยสภาพดี รถเดิมทุกจุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สภาพภายนอกภายในจะเป็นยังไงนะคะ ด้านหน้านะคะเป็นโฉมของปี สองพันสิบเอ็ด รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น Minor Change แล้วนะคะ เป็นรุ่น Minor Change แล้ว ด้านหน้ากระจังหน้านะคะ จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ มีโลโก้โตโยต้าตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็ไฟได้ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกแบบนี้นะคะ ล้อแม็กนะคะ เดิมจากโรงงานนะคะ แล้วก็ยางนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ ยางนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นสีขาว ติดฟิล์มกรองแสงให้แล้วนะคะ รอบคันนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ มีโลโก้แบบนี้ โลโก้ Extremo แบบนี้นะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังนะคะ สองจุดนะคะ มีกล้องมองหลัง สองตัวนะคะ คันนี้ คันนี้จะเป็นรุ่น Extremo นะคะ จะได้ชุดแต่งรอบคันนะคะ แล้วก็ส่วนสภาพภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ภายในนะคะ เบาะนะคะ เป็นภายในนะคะ เป็นภายในดำนะคะ ภายในดำมาเริ่มจากทางด้านแผงประตูทางนู้นก่อนเลยนะคะ กระจกบานข้างนะคะ เป็นออโต้ทั้งสี่บานเลยนะคะ แล้วก็กระจกพับข้างนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ ปรับเลนไฟฟ้า พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ปรับแอร์ได้ทางด้านขวานะคะ ปรับเครื่องเสียงได้ทางด้านซ้ายนะคะ ส่วนเลขไมล์นะคะ อยู่ที่ สองแสนหกหมื่น กิโลนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะแอร์แอร์เดิมติดรถนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะ คันนี้นะคะ ติดจอ Android มาให้เรียบร้อยแล้ว ติดจอ Android มาแบบนี้นะคะ เล่น เอ็ม พี เอ่อ เล่น YouTube ได้นะคะ YouTube ได้ดูข้อมูลตัวรถได้นะคะ เล่น YouTube เล่น Facebook ได้หมดเลยนะคะ เล่น Android ได้หมดนะคะ อ่า แล้วก็ทางด้านคอนโซลกันบ้าง คอนโซลนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ส่วนภายในนะคะ ต้องบอกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะทำให้รถดูหรูหราขึ้นมานะคะ คันนี้นะคะ ตกแต่งภายในด้วยลายไม้นะคะ แล้วก็คันนี้ต้องบอกเลยว่าราคา Eco Car จริงๆนะคะ แต่ได้ได้ได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ แบบนี้แล้ว ได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ มีม่านหลังไฟฟ้าด้วยนะคะ ม่านหลังไฟฟ้าแบบนี้นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าได้รถสุดหรูในราคา Eco Car เลยนะคะคันนี้ เบาะกลางนะคะที่เก็บของเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านบนนะคะ ด้านบนมาดูด้านบน ด้านบนเรามีกล้องนะคะ กล้องหน้านะคะ ตัวนี้ติดไว้แถมให้ลูกค้าเลยนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลัง ด้านหลังมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ รถแคมรี่นะคะ เป็นรถที่กว้างนะคะ นั่งสบายนะคะ นั่งสบายนะคะ legroom headroom เหลือเยอะแน่นอนนะคะ ที่ตรงนี้ อ่า ด้านบนนะคะ เพดานนะคะ ไม่มีรอยดำนะคะ ไม่มีขาดนะคะ มีแอร์หลังแบบนี้ สุดยอดเลยนะคะ ราคา สองแสน กว่าบาทนะคะ ในรถ Camry แบบนี้นะคะ ฟังก์ชันเต็มๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงเบาะกลางเนี่ยตรงนี้นะคะ มีที่วางแก้วแบบนี้นะคะ สามารถหยิบของด้านหลังได้เลย นะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้เราไปอีกนะคะ อ่า ด้านบนไฟฟืนติดหมดนะคะ อ่า เรามาดูห้องเครื่องกันนะคะ คันนี้นะคะ ฝาโปร่งต้องบอกเลยว่าเดิมๆนะคะ คันนี้นะคะ ได้รถเดิมทั้งคันนะคะ ได้รถเดิมทั้งคันนะคะ เครื่องเดิมฝาโปร่งเดิมนะคะน็อตไม่มีขยับเลย รับรองว่าได้ Toyota Camry คันนี้ไปนะคะ ถูกใจแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะ Toyota Camry นะคะ สองจุดศูนย์ G Extremo ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ คันนี้นะคะ ราคาแน่นอนจัดโปรโมชั่นเป็นราคา Eco Car จริงๆนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง สี่ สาม หก หนึ่ง นะคะ ติดต่อกับปั๊มโดยตรงได้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดข้อมูลตัวรถนะคะ หรือว่าการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจจัดไฟแนนซ์เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ